สรรหามาเล่าวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะไปทำความรู้จักกับคลัสเตอร์ผลไม้แห่งขุนเขา ที่นี่ประกอบไปด้วย สี่ จังหวัดที่รวมกลุ่มกันนะคะ ของเกษตรกรในพื้นที่กลายเป็นคลัสเตอร์ เพื่อส่งเสริมส่งออกผลไม้ในพื้นที่ที่นี่จะมีจุดแข็งและมีผลไม้อะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เราไปพบกับผู้ร่วมรายการ สาม ท่านด้วยกันค่ะ ท่านแรกนะคะ คุณสุรางค์รัตน์พจี ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาการส่งเสริมธุรกิจอุตสาหกรรม ท่านที่สองค่ะ คุณอรญา ศรีจันทร์สุข ประธานคลัสเตอร์ผลไม้แห่งขุนเขา ท่านที่สามค่ะ คุณภูวเดชขอผล รองประธานผลไม้แห่งขุนเขาทั้งสามท่านอยู่ในรายการกับเรา สวัสดีทั้งสามท่านค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ ก่อนอื่นเลยคุณศรีขาเราต้องพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับคลัสเตอร์นี้กันก่อน ทำความรู้จักกับกลุ่มของเรากันก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ สมาชิกในกลุ่มได้แนะนำด้วยค่ะว่ากลุ่มคลัสเตอร์ผลไม้แห่งขุนเขาของเราเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงเชิญค่ะ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตแนะนำหน่วยงานก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สองของเราเนี่ยสังกัด กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะเรามีภารกิจ ในการส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมวิสาหกิจชุมชนนะคะในพื้นที่เรามีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมดห้าจังหวัดค่ะคือจังหวัดพิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์และตากนะคะ
อืม
ทีนี้ในการส่งเสริมและพัฒนาเนี่ยเราจะ ส่งเสริมในด้านของการพัฒนากระบวนการผลิตนะคะการพัฒนาผลิตภัณฑ์การต่อยอดนวัตกรรมแล้วก็การนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้รวมถึงการพัฒนาการรวมกลุ่มอุตสาหกรรมด้วยนะคะซึ่งกลุ่มคลัสเตอร์ ผลไม้แห่งขุนเขาเนี่ยก็เป็นเป็นเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เราเข้ามาผลักดันส่งเสริมนะคะค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ แล้วคลัสเตอร์นี้ประกอบด้วยจังหวัดอะไรบ้างคะ สี่จังหวัดนี้
ในในในคลัสเตอร์ผลไม้แห่งขุนเขาเนี่ยเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าที่เราตั้งชื่อ
อือฮึ
ผลไม้แห่งขุนเขาเนี่ยเราตั้งตามสภาพพื้นที่ที่เรารับผิดชอบนะคะซึ่งมี ภูเขาล้อมรอบนะคะแล้วก็มีผลไม้ที่หลากหลายนะคะแต่ทีนี้จังหวัดที่เข้าร่วม
อืม
คลัสเตอร์นี้ก็จะมีอยู่สี่จังหวัดค่ะพิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์แล้วก็เพชรบูรณ์ค่ะ
โอ้โห น่าสนใจทุกพื้นที่
อืม
ค่ะ
แล้วทีนี้สี่จังหวัดที่ว่านี้นะคะ จุดเด่นของผลไม้แห่งขุนเขาคืออะไรคะ
อืม
เอ่อต้องให้พี่เอื้อมละค่ะ
ค่ะ
เอ่อคือถามว่าจุดเด่นของเรา คุณตุ๊กดีกว่าไหม
ได้ค่ะเชิญค่ะ
ได้ครับ
<laughs> เพราะสาเหตุที่ให้คุณตุ๊กเพราะว่าหนึ่งเขาเป็นเจ้าของสวนด้วย
เชิญเชิญพี่ตุ๊กค่ะ ใช
อ้า
่
ค่ะ
ว
เป็นผู้ประกอบการ
คือใช่เพราะว่าในส่วนของตัวออราเองเนี่ยจะขออธิบายในเรื่องของการแปรรูปเชื่อมโยง
อ่าฮะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
จากต้นน้ำ
อือฮึ
มากลางน้ำแล้วก็จะมีปลายน้ำด้วยค่ะ
ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มจากต้นน้ำคุณคุณตุ๊กก่อนดีกว่า
เชิญพี่ตุ๊กก่อนเลยค่ะ
ครับผมในส่วนของ อาจุดเด่นของ อา ผลไม้แห่งขุนเขาเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะนะฮะช่วงนี้นะครับคือทุเรียนเนี่ยครับผม
โอ้โห
อือหือ
เป็น King
ใช่ ครับนะฮะวันนี้ที่เอามาเนี่ยเป็นทุเรียนหลงลับแลแต่มาปลูกที่
of Fruit
พิษณุโลกนะครับ
ค่ะ
ปกติทุเรียนของพิษณุโลกเนี่ยครับ อ่าประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ขายผ่านพ่อค้าคนกลาง
อ๋อ
ค่ะ
นะฮะ ในส่วนหนึ่งก็เลยจะไม่รู้ว่าทุเรียนพิษณุโลกเนี่ยมีอัตลักษณ์โดดเด่นอะไรยังไงบ้าง
อืม
นะครับ ด้วยความเป็น ทุเรียนแห่งขุนเขาเนี่ยครับเราจะเห็นว่าถ้าคนที่ได้ทานนะครับ โดยเฉพาะลูกค้าที่ทานตัดจากสวน เราจะเก็บทุเรียน คือลงเนี่ย จะตัดทุเรียนประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อา
แต่เกษตรกรเนี่ยจะตัดประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือสุกงอมเต็มที่
อ๋อ
ใช่ครับสุกเต็มที่เลยนะครับ รสของทุเรียนนะครับนะฮะคือกลิ่นจะไม่แรงนะ
ดัชนีความหวานจะเยอะกว่า
ค่ะ
ฮะเนื้อนุ่มนะฮะเนียนมีความแห้งนะครับรสชาติของผลไม้เนี่ยจะเข้มข้นกว่าที่อื่นด้วยคุณลักษณะของผลไม้ที่อยู่บนเขาแล้วก็พื้นที่ของผลไม้ขุนเขาของเราเนี่ย
อืม
เป็นดินร่วนปนทราย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับช่วงที่ผลไม้ออกโดยเฉพาะทุเรียนนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
รสชาตินะฮะจะเข้มข้นมากกว่าที่อื่นนะครับที่ได้ลองทานของแต่ละสวนในกลุ่มคลัสเตอร์ของเรานะครับ
มีสายพันธุ์อะไรบ้างคะที่ปลูกในกลุ่มคลัสเตอร์ของเราตอนนี้
ค่ะ
ครับ หลักๆเลยก็คือเป็นหมอนทองเป็นผลไม้ทางเศรษฐกิจ
อืม
อือ
ของ
ใช่เลย
ฮึ
ของของจังหวัดเลยนะครับ
อือฮึ
เกษตรกรขายประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือขายกับลูกค้าประจำ
อื
อืม
ขายคนขายกับพื้นที่คนที่ไปเยี่ยมชมในสวนผลไม้
ม
ค่ะ
ครับผม
ไม่พอขายเสียแล้วมั้ง ยิ่งออกทีวีไปอีกนะคะ
ดิฉันเคยไปบ้านแยงมาไงแล้ว
ครับ
ยังไงคุณ
ครับ
ก็แบบว่าไปบุกถึงสวนมาแล้วก็แบบว่ากินตรงนั้นเลยคุณการที่ตัดออกมาแล้วก็
ใช่ครับ
แกะตรงนั้นเขาเรียกว่าผ่าตรงนั้นกินตรงนั้นมันรู้สึกฟิ
อร่อย
ใช่ครับ
นมากแล้วโดยเฉพาะเงาะเนี่ยนะเก็บกินกับต้นนะคุณ
ใช่
อร่อยแล้วก็มันได้รสชาติที่ฉ่ำในปาก
ใช่ครับ
มันหวาน แล้วนอกจากทุเรียนนอกจากเงาะแล้ว
เดี๋ยวพูดแล้วหิว
มีอะไรอื่นอีกบ้างไหมคะ สำหรับผลไม้ของเราในกลุ่มของเรา
ผลไม้ก็มี อ่ามะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ
<laughs> อืม
นะครับที่ส่งออก
อ๋อตอนนี้ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก่อนนะส่งออกไปเกือบหมดแล้วนะครับผม
น้อยแล้ว อาเพราะว่า
อ๋อ
ใช่ครับ
เป็นที่ต้องการของตลาดมากมะม่วงบ้าน
ใช
ใช่ครับผม่นะฮะเป็น
เรา
จี ไอ ด้วยนะครับ
อันนี้มะม่วงอะไรคะที่เราเห็นอยู่นี่
ที่เห็นนี่เป็นมะม่วงมหาชนกครับ
อ๋
โอ้
ใช่ครับจุดเด่นก็คือว่า
อ
ทานสดได้แล้วก็นำนำไปแปรรูปนะครับได้รสชาติได้กลิ่นที่ดีมากๆเลยครับผม
ค่ะ อืม
พูดถึงการแปรรูปส่งต่อให้คุณอรยากันดีกว่านะคะ
ค่ะ
ว่าเรามีวัตถุดิบชั้นเลิศคือผลไม้ที่รสชาติอร่อยเป็นรสชาติแห่งขุนเขาของเรา เรานำมาต่อยอดในการแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่ายังไงบ้างเชิญค่ะ
อืม
ค่ะก็อย่างที่ทราบว่าอย่างทุเรียนนะคะ
ค่ะ
ทุเรียนเนี่ยถามว่าณตอนเนี้ย ผลผลิตที่จะเอามาแปรรูปของพิษณุโลก ยังไม่พอที่จะมาแปรรูป
อ๋อ เพราะว่าคนต้องการซื้อผลสดเยอะมาก
เพราะว่าเอาง่ายว่าอย่างที่บอกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ต้องการสดอยู่
นะคะส่งลง
อืม
อืม
นี่คือปัญหาที่เกษตรกรเจอ พอส่งลงปุ๊บจะโดนกดในเรื่องของราคา
ค่ะ
นะคะเพราะ
อืม
เออ
ฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงมีกลุ่มคลัสเตอร์เนี่ย
ค่ะ
ก่อตั้งขึ้นมา เพื่อที่จะช่วยเหลือแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันว่าถ้าเราโดนกดราคาเนี่ยเราควรจะทำอะไรที่เพิ่มมูลค่าไหมในเรื่องของการแปรรูปนะคะก็ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดพิษณุโลกเราเนี่ยเอาง่ายๆเลยก็คือเรื่องกล้วย
อืม อ่า
กล้วย ใช
อ่าค่ะก่ล้วย่ค่ะเนี่ย
ใช
กล้วยตากของเรา
ที่ที่มานี่ก็ค่ะคือมีกล้วยตากของพิษณุโลกเรานะคะ
ค่ะ
ขึ้นชื่อเลยแล้วก็กลุ่มคลัสเตอร์เราอีกที่หนึ่งสมาชิกคือสุโขทัย
อา
อ่า
สุโขทัยนี่จะโดดเด่นในเรื่องของกล้วยทอด
กล้วยทอด
ค่ะ
เบรกแตกอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าว
อ่าจริง
หรือมันทอดเนี่ยมีมีมี
ใช่ ๆ ๆ ๆ
ค่ะ
ตัวอย่างนะคะ
อา
นะคะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถามว่าแล้วที่ที่เราเห็นเนี่ยก็คือได้รับการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนจากศูนย์สองศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สอง
อา ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ร่วมกับมหาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะคะ
อือฮึ
อ่าใช่
มาช่วยมาช่วยวิจัยว่าเออต้องทำแบบไหนถึงจะอร่อยแล้วเป็นที่ว้าวของตลาดของลูกค้า
ค่ะ
อื
เราต้องมีการว่ากล้วยเนี่ยตากอย่างเดียวไหมหรือว่าต้องเป็นกล้วยสติ๊กกล้วยม้วน
ม
อืม
อ่ะก็เพื่อที่จะหลากหลาย
สร้างมูลค่า
นะคะใช่ถึงบอกว่าถ้ากล้วยตากปุ๊บเนี่ยนึกถึงที่ไหนต้อง
อืม
พิษณุโลก
พิษณุโลก
ใช่
เท่านั้น
เพราะว่าเราไม่ได้เหมือนกล้วยที่อื่นเราเป็นกล้วยมะลิอ่อง
แล้ว
ใช
ค่ะ
่
ถามว่ากล้วยมะลิอ่องแตกต่างจากที่กล้วยน้ำว้าอย่างอื่นยังไงมันจะไม่มีเม็ด
อ
ค่ะ
ค่ะไม่มีเม็ดพอไม่มีเม็ดปุ๊บเนี่ยแล้วก็ไส้ขาวหรือจะไม่มีไส้แล้วก็เนื้อเหลืองครีมปุ๊บพอตากขึ้นมาเนี่ยอ่ะมันจะสวย
า อา
แล้วรสชาติก็คือความนุ่มความอร่อยมันจะไม่เหมือน
อืม
ความเหนียวหนึบหนับ
เออใช่ค่ะถูก
อืออรรถรสอะมัน
ใช่
ต้องต้อง
แตกต่างจากที่อื่น
มีมีมีให้ทดลองค่ะวันนี้มี
จริง
เออค่ะเดี๋ยวพูดคุยกับผอ.
ค่ะ
กันต่อนะคะ รู้สึกยังไงบ้างที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ในการเสริมสร้างความเข้มแข็ง เพิ่มเติมศักยภาพให้กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่คะ
ค่ะก็คือจริงๆแล้วกลุ่มคลัสเตอร์ผลไม้แห่งขุนเขาเนี่ยนะคะถือว่ามีความเข้มแข็งอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ
อือฮึ ใช่ค่ะ
โดยมีประธานกลุ่มและก็รองประธานที่เป็นเป็นผู้ช่วยในการขับเคลื่อนนะคะก็คิดว่าในอนาคตกลุ่มก็จะได้เป็นที่รู้จักค่ะแล้วก็มีผลไม้ที่หลากหลายค่ะนำเสนอนะคะ
อือฮึ นะคะเดี๋ยวขอถาม
ค่ะ ทีนี้พูดถึงเรื่องของการตลาดบ้างตอนนี้พอผลิตมันออกมาแล้วอ่ะมีผลผลิตทางการเกษตรมีการแปรรูปแล้วการตลาดมีการดูแลกันยังไงคะเมื่อสักครู่บอกว่าตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำยันปลายน้ำเนี่ยถามหน่อยว่าการตลาดเรามีการผลักดันยังไงให้สินค้าของเราได้ส่งออกแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วย
ได้เลยค่ะ อือฮึ
คือในเรื่องของผู้แปรรูปนะคะเราเราก็มีอยู่ผู้แปรรูปเนี่ยอยู่ประมาณสามระดับ
ค่ะ
อา
คือระดับที่ใหญ่ๆขอขอเอ่ยถึงจิราพรฟู้ด
ค่ะ
ค่ะ อะฮะ
ซึ่งตอนนี้ผลผลิตเขาส่งไปออกออกไปที่เมืองนอกแล้วค่ะ
อืม ต่างประเทศ
ค่ะ
ทำเป็นอะไรอะไรเขาเรียกอะไรมีชาเขียวมั่งมีช็อกโกแลตมีอะไรเงี้ย
อ้าว
อือฮึ
เยอะเลยนะคะไม่ใช่แค่กล้วยอย่างนี้อย่างเดียวค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ด้วยความที่ว่าเขาเป็นผู้ผลิต
ค่ะ
เขาเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีช่องทาง
ค่ะ การจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือว่าทาง
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะใช่ก็จะจะ
คอนแทคอื่น
ถูกต้องค่ะ และอีกส่วนหนึ่งก็คือทางพาณิชย์จังหวัด
ๆค่ะอืม
ท่านก็เข้ามาส่งเสริมว่าเนี่ยทำยังไง พาไปออกบูธ พาไปเปิดตัวที่เมืองทอง
ค่ะ
ค่ะ
หรือแม้แต่กลุ่มเราเอง อย่างหลังสุดที่ที่ที่พาสมาชิกกลุ่มไปเจาะตลาดก็คือ ตอนที่แข่งขันปั่นนานาชาติ
อ๋
อ่า
ที่ผ่านมานะคะ
อ เป็นยังไงบ้าง
ที่
ค่ะ
คะ
ว่ามีอูตั้งกี่ชาติมานะคะมาพัก
อือฮึ
ค่ะ
ที่โรงแรมอิมพีเรียลก็กลุ่มคลัสเตอร์เนี่ยค่ะเราก็รวบรวมสมาชิกเรา สี่ จังหวัด
อืม
มาเปิดบูธมาแนะนำผลปรากฏว่าโหต่างชาติเขาชอบมาก
อืม
มีทั้งสดแล้วก็แปรรูป
ฝรั่งชอบผลไม้ไทยอยู่แล้ว
ชอบเพราะเขาบอกว่าเขาแล้วเขาบอกว่าถูกมากพอเขามา
จริง ค่ะ
อืม
ถึงที่เขาบอกว่าถูกมาก นี่คือจุดเด่นของเราว่าด้วยความที่เราเอาวัตถุดิบที่มีในพื้นที่ของเราอย่างพิษณุโลกกล้วยใช่ไหมคะก็สุเอ่อเพชรบูรณ์ก็จะมีมะขาม
ค่ะ
อา
ค่ะสุโขทัยก็มีกล้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ต้นทุนของเราอ่ะไม่แพง
ค่ะ
อื
อืม
ถูกไหมคะเพราะเราเราใช้ใน
ม
จริงวัตถุดิบ
ในท้องถิ่นไงคะค่าขนส่งอ่าใช่
แล้วก็สดใหม่ด้วย
ครับ
ค่ะ
อืมนะคะอีกหนึ่งเรื่อง
ค่ะเพราะอย่างทุเรียนเนี่ยนะคุณถ้าไปขายอยู่ต่างประเทศขายเป็นพลูใช้คำว่าพลูนะ
ค่ะ
พลูนะ
พลูละที่ออสเตรเลียเนี่ยนะหนึ่งพลูเท่ากับคิดถ้าเป็นเงินบาทไทยเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาท
พี่ดิฉันอยู่อเมริกาบอกว่าทุเรียนลูกหนึ่งไม่ใช่ลูกใหญ่เลยนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยอะสามสามถึงสี่พัน
ลูกน้อยๆ
บาท
ก็ตอน
อ๋อ
สามถึงสี่พันบาท
ช่วงช่วงที่ปั่นนะคะต่างชาติเข้ามาถึงปุ๊บเขาเข้าด้วยความที่เราไม่คิดว่าเขาจะต้องการมากขนาดนี้
<laughs> ค่ะ
กล้วยไม่พอเข้าไปที่เซเว่นไปเหมากล้วยที่เซเว่นหมดเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่เพราะเขาชอบทาน
คุณพระ <laughs>
ฝรั่งชอบทานผลไม้สี
ครับ
ค่ะ
เหลืองของประเทศไทย เพราะว่าเขามีรสชาติหวานเดี๋ยวให้พี่ตุ๊กเล่าถึงความเข้มแข็งของกลุ่ม
อืม
เพราะว่าอ้อมเนี่ยเคยมีโอกาสลงพื้นที่ไปผลิตรายการ
ครับ
เห็นความเข้มแข็งของกลุ่ม คือกลุ่มกลุ่มนี้ไม่ได้ปลูกแค่ผลไม้อย่างเดียว ไม่ได้ขายเก่งอย่างเดียว เขามีการต่อยอด ทำโฮมสเตย์บ้างล่ะนะคะ ทำเป็นอะไรที่สามารถดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวแล้วก็ซื้อผลไม้ได้ ให้พี่ตุ๊กเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ครับ อ่านอกจากที่เรามีสวนผลไม้แล้วเนี่ยในส่วนหนึ่งเนี่ยผู้ประกอบการก็มีความรักอยู่กับธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
ก็เอาเริ่มปรับปรุงพื้นที่บ้านพักนะครับแล้วก็ทำโฮมสเตย์ขึ้นมาตอนนี้ที่เรารวมกลุ่มคลัสเตอร์เนี่ยก็มีโฮมสเตย์นะครับหลายอำเภอในจังหวัดพิษณุโลกที่เข้ามา
ค่ะ
ค่ะ
ร่วมนะครับมีทั้งของบ้านแยงนะครับอาของทางรักไทยเนินมะปรางแล้วก็ของดินทองในอำเภอวังทอง
อืม ค่ะ
ครับผมที่มาเรามาขับเคลื่อนมาช่วยร่วมกันในการพัฒนากลุ่มคลัสเตอร์ผลไม้แห่งขุนเขาของเราแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยเรายังมีทั้งภาคภาครัฐเนี่ยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สองมาช่วยเหลือแล้วก็พาณิชย์จังหวัดนะครับในส่วนของเอกชนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะ
ค่ะ ค่ะ
ว้าว
ครับ
อืม
ที่เซ็นทรัลเนี่ยช่วงประมาณวันที่ สามสิบเอ็ด หนึ่งสอง นี้ก็เชิญเกษตรกรเนี่ยจะไปจำหน่ายในเรื่องของทุเรียนแล้วก็ผลไม้แปรรูปนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ อ่าในท้องถิ่นของเราก็ยังปีนังสเต็กปีนังนะครับ
สเต็กปีนัง
อ๋อร้านสเต็กปีนัง
ใช่ฮะให้ให้ทางกลุ่มของเราไปจำหน่ายผลไม้ครับทั้งผลไม้สดและแปรรูปทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับผมนะฮะ
อืม
โอ้โฮเห็น
ครับ
ก็มีการสนับสนุนกัน
ไหมล่ะอืม
ใช่ครับ
โดย สถานประกอบการด้วยทั้งภาครัฐภาคเอกชนร่วมมือกันแบบนี้แล้วแบบนี้เนี่ยการรวมกลุ่มของเราพอเข้มแข็งแบบนี้แล้วการเรื่องการต่อรองเนาะในเรื่องของราคาหรือว่าการสร้างผลผลผลิตขึ้นมาแล้วเรามีการ
อืม
up price ได้เนี่ยมันยังไงคะ
ก็เราสมมติว่าถ้าเราต่างคนต่างขาย
ค่ะ
จะเกิดการแข่งขัน
อา
ระหว่าง
กันเองด้วย
กันเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรารวมกลุ่มกันปุ๊บเนี่ย สมมติว่าเข้าไปซื้อรายนี้อำเภอนี้ราคาเท่านี้
ค่ะ
เรารู้ละ ว่าราคาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมาอีกที่หนึ่งราคาต้องไม่ต้องไม่แตกต่าง
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือเกิดการรวมกลุ่ม นี่คือข้อดีของการรวมกลุ่มคือหนึ่งในเรื่องของราคา
อืม
เราสามารถที่จะต่อรองเราเรามองตลาดได้ว่าอย่างกรณีช่วงเนี้ยทุเรียน
ค่ะ
ไม่ค่อยจะมี
อา
ค่ะ
ถูกไหมคะ เพราะว่าด้วยด้วยที่ว่าอ่าอากาศตัวนี้มันมันมันมีปัญหากับผลผลิต เราก็รวมกลุ่มปรับราคาขึ้นหน่อยไหม
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะค่ะก็ก็ก็คุยกัน
อื
อืม
ค่ะก็ก็ก็คุยกันภายสี่จังหวัด
ม แล้ว ใช่ค่ะมันดีอย่างงี้แหละข้อดี
<laughs> สี่จังหวัด ค่ะ
ครับ
ของการรวมกลุ่มนั่นก็คือจะทำให้เราเข้มแข็ง มีอำนาจในการต่อรองและสามารถจับมือกันเดินไปพร้อม
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ๆ กันได้
ใช่ค่ะ
ทางด้านของท่านผู้ ท่านผู้อำนวยการล่ะคะ ในอนาคตจะมีพรอเจกต์ต่อยอดให้กับกลุ่มคลัสเตอร์นี้ยังไงบ้างไหมคะ?
ค่ะ จริงๆแล้วการพัฒนาคลัสเตอร์ของของกรมนะคะเราดำเนินการต่อเนื่องห้าปีนะคะปีนี้คลัสเตอร์ผลไม้แห่งขุนเขาเข้าปีที่สี่แล้วนะคะ
ว้าว
พอปีที่ห้าเนี่ยถือว่ากลุ่มเริ่มเข้มแข็งแล้วเป็นที่รู้จักละ
อา
ขยายตลาดตลาดอะไรได้แล้วเราก็ ไปที่กลุ่มอื่นต่อไปอย่างเงี้ยค่ะอาจจะให้กลุ่มนี้เป็นพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปเชื่อมโยงกับกลุ่มอื่นอะไรประมาณนี้ค่ะค่ะ
อา ค่ะ อือฮึ อ๋อ ค่ะ ก็จะเป็นการดูแลที่แบบ โอ้ ดิฉันชอบนะ น่ารักนะเหมือนกับดูแลตั้งแต่ป้อนข้าวให้เลยจน
ใช่ ใช่ค่ะ
ห้า ขวบปุ๊บเข้าอนุบาลแล้วลูกสามารถเดินเอง
อ่า
ได้ค่ะ
ได้แล้วทานข้าวเองได้แล้ว อะไรแบบนี้อา
ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังมีการดูแลระยะยาวกันอยู่นั่นเอง
ใช่ค่ะก็มีบริการอื่นๆเสริมต่อเข้าไปเรื่อยๆนะคะบริการของกรม
ค่ะ อืม ค่ะตอนนี้ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้คุณผู้ชมนะคะ อยากทราบช่องทางในการติดต่อกลุ่มแล้วค่ะพี่ตุ๊กค่ะ เดี๋ยวให้พี่ตุ๊กเป็นตัวแทนนะคะ บอกช่องทางในการติดต่อกลุ่มนะคะ แล้วก็ให้พี่อรยาเชิญชวนคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่ มาอุดหนุนสินค้าดีๆของกลุ่มเราเชิญค่ะ
เดี๋ยวช่องทางการติดต่อให้ทาง
อะ อะได้ค่ะ
ท่านประธานดีกว่าครับ
อะได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
อ่าค่ะ
เชิญค่ะ <chuckles>
อ่าของของเรานะคะจะมีเพจของเราเองด้วยนะคะก็คือชื่อก็คือคลัสเตอร์ผลไม้แห่งขุนเขานะคะ ศูนย์ประสานงานก็อยู่ที่เอ่อที่บ้านเลขที่ห้าทับสิบหกถึงสิบเจ็ดนะคะถนนราเมศวรอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็เข้าไปชมที่เพจได้นะคะจะมีกิจกรรมแล้วก็จะมีผลไม้ทั้งสดและก็แปรรูป
ค่ะ
ออกมา
ค่ะอะ
ค่ะ
พี่ตุ๊กเชิญชวนหน่อยค่ะ
ครับผมนะฮะก็อยากเชิญชวนนะครับทั้งจังหวัดรอบข้างแล้วก็ในจังหวัดนะครับนะฮะมาทานผลไม้ แห่งขุนเขาของเรานะครับ รสชาติเนี่ยฮะ จะไม่เหมือนจากที่อื่นเลยครับถ้าทานจากที่สวนนะครับ มีทั้งผลไม้แปรรูปและผลไม้สดนะครับ แล้วก็ไปทานทุเรียนนะครับ พักผ่อนกับโฮมสเตย์บรรยากาศดีๆ
อือฮึ
ฟินสุดๆเลยนะครับผม
ยิ่งอากาศช่วงนี้นะคะอยู่ในเมืองร้อน
ครับ
ไปพักร้อนกันนอกเมืองดีกว่าไปพื้นที่วังทองอะไรแบบนี้นะคะรับรองค่ะ
ใช่
ครับ
ว่าอากาศเย็นสบายไม่ร้อนเหมือนในเมืองแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะวันนี้ขอบพระคุณผู้ร่วมรายการทั้งสามท่านมากๆค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่มาร่วมพูดคุยในรายการของเรานะคะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นถึงศักยภาพของกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่เห็นข้อดีของการรวมกลุ่มของเกษตรกรในพื้นที่นะคะหากว่าเราทำคนเดียวคุณศศิพิมลขาก็
ครับขอบคุณครับ
อืม
จะเหนื่อยคนเดียวไม่มีหน่วยงานมาส่งเสริมแต่ถ้ารวมกลุ่มกันแล้วมีหน่วยงานเข้ามาส่งเสริมมีเพื่อนๆมาช่วย
มีหน่วยงานมาส่งเสริมด้วยและที่สำคัญ มีการต่อรองราคากับลงได้อีกต่างหากนะคะแล้วก็พอ
อา
ครับ
ผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นมาในกลุ่มแล้วเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับกลุ่มเพิ่มขึ้นได้อีกด้วย
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่
นี่ก็คือเรื่องราวดีๆในรายการห้องนั่งเล่ากับพวกเราทุกคนวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราทุกคนพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ